สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ผมมีไฟฉายแบรนด์ imalent รุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆมารีวิวให้ดูเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ถือว่าสว่างมากๆรุ่นหนึ่งของ imalent เลยนะครับเป็น imalent รุ่น MS12 mini นะครับ MS12 mini นั่นเองนะครับต้องเกริ่นก่อนว่า ก่อนอันนี้ imalent เขาผลิตไฟฉาย imalent รุ่น MS12 เฉยๆขึ้นมาที่เป็นรุ่นแรกเนี่ยตัวนั้นมันความสว่าง 53,000 ลูเมนนะครับ body มันยาวใหญ่เพราะว่ามันใช้แบตแพ็คข้างในเนี่ย8ก้อนแต่ตัวนี้แบตแพ็ค4ก้อนเพราะนั้น body ของตัวฐานตัวนี้จึงสั้นลงในขณะที่ความอ้วนมันเท่ากันนั่นแหละแต่ว่าพิเศษก็คือ MS12 mini เนี่ยหัวเขาจะเล็กกว่า แม้แต่ใช้หลอด12หลอดเท่ากันนะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบ driver ขับที่สว่างกว่านะครับเพราะตัวนี้ driver ขับเขาความสว่างสูงสุดที่ 65,000 ลูเมนเลยนะครับถ้าเทียบกับ MS12 เดิมแค่ 53,000 ลูเมนในที่หลอดจำนวนเท่ากันแต่ว่าหัวตัวนี้เล็กลง body สั้นลงนะครับพูดง่ายว่าไซส์มันย่อมมากขึ้นนั่นเองนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดู กล่องกันเลยนะครับว่าข้างในมันให้อะไรมาบ้างนะครับถ้าเราดู package มันก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีแน่นอนครับคู่มือการใช้งานนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตัวนี้ คู่มือเนี่ยเขาจริงๆเขาก็จะมีภาษาไทยให้เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับของ imalent นะครับซึ่งเขาใส่ใจประเทศเราพอสมควรนะครับมีคู่มือภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าหน้าเว็บก็จะทำให้อีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับแบบละเอียดเลยนะครับ อะแดปเตอร์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นชาร์จในตัวโดยใช้ AC Charger แบบนี้นะครับเป็นไฟ DC แปลงมาเป็นไฟ DC เสียบชาร์จที่ตัวก้นไฟฉายนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูการชาร์จมันอีกทีหนึ่งนะครับ อุปกรณ์อื่นนะครับก็มาตรฐานของ imalent นะครับเขาอุปกรณ์ไม่เยอะก็จะเป็น อะไหล่ยาง O-ring สำรองที่อยู่ตัว body นะครับแล้วก็สายคล้องไฟฉายนะครับเอาไว้สำหรับคล้องไฟฉายอีกทีหนึ่งครับใช้ใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ตัวไฟฉายเนี่ยจะมาพร้อมกับซองไนล่อนนะครับตรงรุ่นนะครับก็จะเป็นซองไนล่อนแบบพกพานะครับสังเกตดูนะเนี่ยมีที่เหน็บเข็มขัดให้ด้วยมีที่ร้อย ห้อยไว้ให้ด้วยนะครับเป็นแบบพกพาได้เลยนะครับ ต่อมาดูตัวไฟฉายนะครับ ตัวไฟฉายอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็น หลอดตัวนี้จะเป็นหลอด XHP 70.2 นะครับ LED ที่เป็น แสงขาวนะครับแล้วก็วางในโคมอลูมิเนียมผิวเปลือกส้มนะครับตัวนี้นะครับผิวเปลือกส้มตัวจริงๆตัว imalent เขามีหลอดหลายตัวนะครับที่เป็น MS12 mini แต่ตัวที่เรา มารีวิวแล้วก็จำหน่ายตัวนี้จะเป็นหลอด XHP 70.2 12 หลอดนะครับดูนะฮะแล้วก็ ตัว body นะครับเนี่ย ที่บอกว่ามันเป็น MS12 mini เพราะว่าเนี่ย body มันสั้นลงจากเดิมเนี่ยของตัว MS12 เดิมเนี่ยยาวไปออกมาอีก step นี้นะครับเพราะว่าเขาใช้แบตเรียงกัน8ก้อน21700อยู่ข้างในเพราะนั้น body ยาวแล้วก็หัวใหญ่มากนะครับหัวเขาใหญ่10กว่าเซนแต่ตัวนี้ไม่ถึง10เซนนะครับตัวนี้เล็กกว่านะครับเพราะฉะนั้น MS12 จริงๆผมว่ามันน่าใช้กว่าเยอะเลยนะครับถือก็อยู่ในมือขนาดนี้พอดีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเป็นแบตบิว21700 อยู่ข้างในนะครับในตัว body เลย เป็นแบตเตอรี่บิวนะครับไม่สามารถถอดแกะเป็นก้อนๆเปลี่ยนได้นะครับแบตบิวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มกดมีปุ่มเดียวนะครับ เปิดปิดเปลี่ยนระดับแสงอยู่ที่ตัวนี้หมดเลย แต่ว่าความพิเศษของมันคือ มันเนื่องจากมันเป็นไฟฉายที่มีความสว่างสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดเต็มเหนี่ยวของมันเนี่ยความสว่างยิ่งสูงมากมันยิ่งร้อนมากร้อนเร็วนะครับ มี ตัวสัญลักษณ์เตือนความร้อนมาให้เรียบร้อย เขาจึงมีพัดลมระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับ imalent เขาถนัดทำมากคือพัดลมระบายอากาศ มีมาให้เต็มเหนี่ยวเลยครับ3อันนะครับ 1 2 3 รอบตัวเลยนะครับ3จุดพัดลม3ตัว ช่วยระบายความร้อน ซึ่งเป็นพัดลมที่ ติดอัตโนมัติเมื่อมีการเปิดใช้งานความสว่างตั้งแต่ 5,000 ลูเมนขึ้นไปนะครับ มันถือว่าเป็นความสว่างที่สูง มันก็จะเปิดพัดลมให้โดยอัตโนมัติทำให้ ไฟฉายเนี่ยร้อนช้าลง แต่ไม่ใช่ไม่ร้อนนะครับ ยังร้อนจัดถ้าเราเปิดต่อเนื่องและเปิดความสว่างสูง ยิ่งสูงมาก ยิ่งร้อนมาก ยิ่งร้อนเร็ว เพราะฉะนั้นพัดลมตัวนี้จึงมีประโยชน์ในการช่วยระบายความร้อนระบายอากาศตรงนี้ แล้วก็มันจะทำงานร่วมกับ วงจรบิวภายในที่เป็นวงจร Thermal Control อีกทีหนึ่งก็คือ เวลาเปิดใช้งานต่อเนื่องที่ความร้อนสูงๆเนี่ย อุณหภูมิสูงขึ้นเร็วมาก โดยเฉพาะที่หัวไฟฉายทั้งหมดนี่ฮะร้อนเร็วมาก ร้อนร้อนมากจนแตะไม่ได้ผมพูดได้เลยนะครับ แต่เมื่อมันสูงจนถึง 50 องศาเมื่อไหร่นะครับ 50 องศาเซลเซียส วงจรมันจะ drop แสงลงอัตโนมัติคือง่ายว่าบังคับให้ลดแสงลง พอเราลดแสงลงเนี่ยอุณหภูมิความร้อนมันจะลดลงเอง แต่ไม่ใช่ว่าลดลงแบบทันทีนะครับ ค่อยๆลด ค่อยๆลด ให้มันเบาลงให้มันเบาลงนะครับ เพื่อให้มันไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานก็คือมือจับธรรมดาเนี่ยจะร้อน เพราะฉะนั้นวงจร thermal control พวกนี้มันจึงช่วย protect เราตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องตกใจว่าทำไมความสว่างสูงเปิดได้ แล้วมัน drop ลงเองก็คือวงจรมันทำงาน แล้วก็ตามแบตเตอรี่ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือความปลอดภัยของตัวไฟฉายนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้ก็ดู body รอบๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ body สั้นนะครับ ท้ายกระบอกนะครับ ก็จะเป็นฝาปิดช่องชาร์จแบต มันจะมียิงเลเซอร์ไว้ว่า MS12 mini ของ imalent นะครับ รหัสแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ตัวนี้นะครับ 217B 3 3.6 โวลต์ 48 วัตต์ฮาวนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ฝานี้ก็คือไว้ protect ตัว ช่องชาร์จได้เฉยนะครับ หมุนออกมาก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนชาร์จมันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้อยากให้ดูตัว body แบตเตอรี่นิดหนึ่งนะครับ หมุนออกมานะครับ พอเราลูกค้าซื้อไปจะมีแผ่นกั้นแบตเตอรี่เนี่ยให้เอาออกนะครับ แผ่นกั้นแบตเตอรี่ตรงนี้แผ่นพลาสติกกันขั้วแบตไม่ให้มันเปิดติดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แบตที่เห็นเนี่ยเป็นแบตบิวอย่างที่บอกนะครับ เป็นแบต 21700 วางขนานกัน4ก้อนอยู่ใน body ตัวนี้นะครับ ถอดเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทั้ง body นี้เลย ซื้อยกแท่งมันเลยนะครับ body ทั้งแท่ง ยกแบตทั้งแท่งเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ หมุนแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เวลาเราต้องการเปิดใช้งานนะครับ อย่างที่บอกไปปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่ม power สามารถกดเปิดปิดแล้วก็เปลี่ยนระดับแสงนะครับ ด้านข้างปุ่ม power เนี่ยจะมีไฟ LED indicator อยู่ 2 ดวงนะครับ มี status เป็นสีเขียวกับสีแดง ถ้าเราใช้งานปกติจะเป็นไฟเขียวนะครับ แต่เมื่อไรที่เราเปิดใช้งานไปเรื่อยๆ จนแบตเตอรี่มันลดแรงดันมันลดนะครับ จาก 4.2 โวลต์ลดลงมาเรื่อยๆ จนถึง 3 โวลต์นะครับ มันจะเป็นไฟสีแดงติดแจ้งเตือนผู้ใช้งานว่าแบตเตอรี่เราอ่อนแล้วนะครับ แรงดันแบตเตอรี่น้อยกว่า 3 โวลต์เนี่ยมันจะเริ่มอ่อนแล้ว และถ้าต่ำกว่า 2.9 โวลต์ซึ่งเป็นแบบ critical battery เนี่ย มันจะเป็นไฟแดงกระพริบ 2 ครั้ง แล้วก็ไฟด้านหลอดหลักจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้เลย เพราะว่าแรงดันไม่พอขับหลอดให้สว่างนั่นเองนะครับ อันนี้คือ LED indicator เวลาเราเปิดใช้งานนะครับ โอเค ทีนี้มาดูเปิดนะครับ ง่ายนะครับ เหมือนรุ่นอื่นนะครับ กดแตะ1ครั้งเปิด กดแตะอีก1ครั้งปิด ถ้าต้องการเปลี่ยนโหมดกดแช่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มี memory จำโหมดล่าสุดที่เปิดใช้งานด้วย โดยเฉพาะ memory จำโหมดเฉพาะโหมดเขาเรียกโหมดสถานะปกติที่ไม่เกี่ยวกับ Special Mode นะครับ Special Mode จะไม่รวมอยู่ใน Memory นะครับ เพราะว่าคำว่า Special Mode ของเขาก็หมายถึงโหมดที่ Turbo กับกระพริบ strobe พวกนี้จะไม่มี Memory จำโหมดนั่นเองครับ โอเคนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเรื่องการใช้นะครับ ก็คืออยากจะให้ดูตารางนิดนึงนะครับ ตารางก็คือตัวความสว่างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนิดนึงนะครับ โหมดทั่วไปเนี่ย ก็คือมันจะมีคำว่าต่ำกลางต่ำกลางหนึ่งกลางธรรมดาแล้วก็โหมดสูงแล้วก็เทอร์โบนะครับนี่คือระดับแสงนะครับ ปกติก็จะมี 1 2 3 4 5 5 ระดับแสงตั้งแต่ต่ำจนถึงสูงเนี่ยเขาเรียกว่า แสงระดับปกตินะครับเทอร์โบกับกระพริบ strobe เนี่ยจะเป็นโหมด special ซึ่งไม่รวมอยู่ใน memory อย่างที่แจ้งไปนะครับ แต่ว่าจากที่ให้ที่ลูกค้าเห็นก็คือตรงนี้นะครับเทอร์โบเนี่ย 65,000 ลูเมนเนี่ยจะเปิดได้ประมาณ 45 วินาทีนะครับ มากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่ามันร้อนมากนะครับ มันร้อนจัดจริง หัวร้อนจนแตะไม่ได้ครับพูดได้เลยนะครับ สว่างร้อนมากแล้วก็อันตรายครับ ถ้าเปิดความร้อนต่อเนื่องสูงเขาจึงให้จำกัดให้ใช้แค่ 45 วิ หลังจากนั้นมันจะลดระดับแสงลงเหลือ 13,000 ลูเมน แล้วก็จะเปิดต่อเนื่องได้ประมาณ 40 กว่านาที 40 นาทีโดยประมาณนะครับ อันนี้คือแจ้งให้ทราบก่อน ส่วนโหมดสูงก็ 25,000 ลูเมน ได้ประมาณ3 นาทีนะครับ หลังจากนั้นจะ drop ลงเหลือ 13,000 ลูเมน แล้วก็เปิดได้ 43 นาทีนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นตารางคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าให้ดูว่าความสามารถกับความสว่างที่มันเปิดได้โดยที่วงจรมันยังควบคุมได้อยู่นะครับ มันยังปลอดภัยอยู่นะครับ โอเค ทีนี้มาดูการใช้งานนะครับ กดแตะ1ครั้งเปิดนะครับ แสงจะติดที่สว่างล่าสุดอย่างที่โหมดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับแสงให้เรากดแช่นะครับ 2 3เอาใหม่นะครับ อันนี้ 3 4 5 เดี๋ยวผมไล่กลับที่ต่ำก่อนนี่คือต่ำสุด นี่คือแสงระดับ low หรือต่ำ ultra low ต่ำสุดนะครับ พัดลมจะยังไม่ทำงานสังเกตดูนะครับ ผมกดแช่ที่1นะครับ ก็จะเป็นกลางต่ำระดับ1นะครับ กลางต่ำระดับ2ปั๊บเห็นไหมครับ พัดลมทำงานฟังเสียงนะครับ ชัดเจน เมื่อใดที่เราเปิดความสว่างที่เกิน 5,000 ลูเมนนะครับ พัดลม 3 ตัวรอบไฟฉายจะทำงานอัตโนมัติทันทีนะครับ กดแช่ที่1นะครับ เป็นโหมดที่4นะครับ กดแช่ที่1เป็นโหมดที่ 5 นี่ถือว่าสว่างมากๆแล้วนะครับ แต่ยังไม่จบเพราะว่าโหมดเทอร์โบเนี่ย เราต้องกดปุ่ม power 2 ครั้งติดกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดใหม่นะครับ ใหม่ ไปเดี๋ยวผมจะไปที่ระดับต่ำก่อนนี่ต่ำนะครับ ถ้าต้องการใช้เทอร์โบทันทีนะครับ ให้เรากด double 2ครั้งติดกันที่ปุ่มกดจะเข้าสู่โหมด Special Mode ที่เป็นเทอร์โบทันทีนะครับ double 2ครั้ง นี่ครับ สว่างแล้วครับเทอร์โบทันทีสว่างวาบเลยครับนี่สว่างโล่ลั่นห้องเลยนะครับพัดลมก็จะทำงานนะครับ ถ้าเรากด double 2ครั้งอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกระพริบ strobe นะครับพัดลมก็ทำงานเช่นกัน กดแตะอีกทีหนึ่งออกนะครับ แค่นี้นะครับ ความร้อนมาแล้วนะครับ ผมจับนี่ตรงนี้ร้อนละข้างหน้า แล้วก็ body จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ตรงหัวเนี่ยร้อนจัดเลยนะครับ แล้วมันก็จะค่อยไล่ลงมาที่ body อีกทีหนึ่งโอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ สังเกตพัดลมนะครับ นี่เปิดเทอร์โบ พัดลมหมุนติ้วเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมปิดนะครับ ให้สังเกตพัดลมนะครับ เห็นไหมครับ พัดลมหมุนอยู่นะครับ หยุดละเนี่ยพัดลมหยุดละนะครับ สังเกตว่าความร้อนตอนนี้ผมตรงนี้จับแทบไม่ได้ครับ เริ่มร้อนจ๋าเลย เพราะว่ามันความร้อนมันสูงมาก ยิ่งร้อนสูงมากนะครับ การระบายความร้อนตรงนี้ต้องสำคัญนะครับ ทีเนี้ยถ้าในเวลาที่เรา ปิดไฟฉายไปแล้วเนี่ย ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ ถ้าเราอยากจะ เก็บไฟฉายแล้วก็อยากจะระบายอากาศมันเร็วขึ้นเนี่ย เราสามารถบังคับเปิดพัดลมตอนที่มัน off อยู่ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม power ค้างไว้ 3 วินาทีในขณะที่มันดับอยู่แบบนี้นะครับ ดูนะครับ ผมจะกดค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ เนี่ยพัดลมทำงานนะครับ เป็นการบังคับไฟฉาย ให้เปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินะครับ พัดลมรอบตัวมันเนี่ย3ตัวเนี่ยทำงานพร้อมกันนะครับ ทำให้มีอากาศร้อนค่อยๆระบายออกไปนะครับ พัดลมก็จะเย็นขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็เวลาเราเปิดใช้งานเทอร์โบนานๆเนี่ย ถ้าเรามาใช้ในห้องอุณหภูมิที่มันเย็นปกติเนี่ย ลืมบอกไปว่าพัดลมทำงานเนี่ย เมื่อกี้เรากด 3 วิค้างไว้ ถ้าเราต้องการปิดก็กด 3 วิค้างไว้เหมือนเดิม พัดลมก็จะหยุดทำงานนะครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปถ้าเกิดเราใช้เทอร์โบความร้อนสว่าง มากแล้วมาเจออากาศเปลี่ยนตรงนี้เลนส์จะเกิดฝ้าเร็วเป็นไอน้ำนะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพอมันระบายอากาศแล้วก็ความเย็นปกตินะครับฝ้าตรงนี้ไอน้ำตรงนี้ก็จะหายไปเองนั่นเองนะครับ ก็ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกๆเลยนะครับก็คือ ไฟฉายเนี่ยพอมันร้อนสะสมสูงถ้าเกิน50องศาวงจรมันก็ drop แสงลงก็จะเป็นการช่วยลดภาระตัวความร้อนลงไปได้พอสมควรนั่นเองนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ต้องการไฟฉาย ตัวนี้ character แสงกว้างนะครับกว้างแล้วก็บานแล้วก็แสงเข้มดีมากๆนะครับแต่ยังคงพุ่งได้ไกลอยู่นะครับใครต้องการไฟฉายไซส์ประมาณนี้ ติดบ้านติดโรงงานเฝ้า สวนเนี่ยหรือจะติดรถก็ไม่ผิดกติกานะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องว่ามันขนาดมันหรือมันน้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการชาร์จนะครับ วิธีชาร์จนะครับก็ง่ายครับตัวนี้นะครับเอาอะแดปเตอร์มันนะครับ เสียบเข้ากับ ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็หมุนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เสียบชาร์จ ถ้าเราเสียบปุ๊บไฟสีเขียวขึ้นเนี่ยคือไฟมันยังเต็มอยู่แต่ถ้าเวลาชาร์จปกติไฟสีแดงมันจะขึ้นนะครับเป็นไฟสีแดงค้างนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่มันถูกใช้ไปพอสมควรแต่เนี้ยเราเปิดนิดเดียวก็ถือว่าไม่กินแบตมากนะครับไฟก็ยังเขียวอยู่นั่นเองนะครับตัวนี้ยังเป็นรุ่น เขาทำมารองรับ fast charge นะครับตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดชาร์จเร็วประมาณ2ชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็น fast charge แล้วนะครับ2ชั่วโมงอะแดปเตอร์เขาจ่ายไฟแบบ fast charge นะครับชาร์จประมาณ2ชั่วโมงก็เต็มพร้อมใช้ได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำเลยนะครับผมแนะนำสม่ำเสมอสำหรับคนซื้อไฟฉายไปใช้ที่เป็นแบตลิเธียมนะครับหมั่นชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆอย่าปล่อยให้แบตมันอ่อนอย่าใช้ให้มันหมดคาไฟฉายนะครับจะช่วยถนอมแบตเตอรี่ได้นานนะครับใช้เสร็จชาร์จเลยใช้เสร็จชาร์จเลยจะทำให้ไฟฉายเราอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีคลิป ตัวอย่างแสงของตัวนี้ตอนกลางคืนนะครับ ต่อท้ายคลิปรีวิวนี้ไว้ให้นะครับฝากดูด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ